สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้แม่นครับ พาพี่น้องจอบปลาไนคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ครับ เตรียมพร้อมสัมภาระครับ ผ้าห่มนำครับ ชุดสี่ห้าชุดครับ เปียกอยู่ตลอดเวลาครับ ได้ลงหาปลาครับ เนี่ยบ่าวด่อนครับพี่น้อง เตรียมตัวไปจอบปลาไนครับ โอ้ มืดนี่พี่น้อง นี่ครับ มองเฮาก็ยังบ่ได้เปิดพี่น้อง มองสาม มองสองชั้นคือเก่าครับ 18 กับ 9 ครับ ลึก 4 เมตร 50 ครับ ไปพี่น้องไปจอบปลาไนนำกันครับ มาเบิ่งผลงานพี่น้อง หลังจากเฮาจอบมาเบิดคืนครับ ตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึงตี 4 พี่น้อง ได้หลายตัวอยู่ ประมาณ 10 ตัวพุ้นละ นี่ครับ นี่ ตี 4 บ่าวด่อนก็เซาแล้วครับ หนาวหลาย ชุดก็เบิดเปลี่ยนสิเปลี่ยนครับ ชุดครับ เบิดชุดสิเปลี่ยนละ เด้พี่น้อง ตัวใหญ่หลายตัวอยู่ พุ้น อีกตัวหนึ่งครับ พุ้น พุ้น พุ้นครับ นี่อีกอะ เดี๋ยวมื้อเช้าเฮาจะมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวเฮาไปเอาไปขายนำกันครับ มื้ออื่นเช้าครับ บ่าวด่อนหนาวหลายครับพี่น้อง แจ้งแล้วพี่น้อง ไปเอาปลามาขายก่อนครับ โอ้ หนาวหลาย ได้นอนชั่วโมงกว่าครับ หนาวหนาวพี่น้อง ปลาไนยังขึ้นอยู่เลยพี่น้อง พุ้น เป็นแค่ถาดๆ อยู่ บ่าวด่อนบ่ไหว หนาว เอาล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานนำกันครับ เมื่อคืนนี้ โอ้ เย็นอีหลีพี่น้อง เมื่อคืนนี้ บ่าวด่อนก็ยังสั่นอยู่ ตื่นมาแฮงหนาว นี่พี่น้อง เด้ นี่พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ นี่ นี่ตัวใหญ่ๆ พุ้น เดี๋ยวบ่าวด่อนสิมัดก่อนครับ เอาไปส่งแม่ค้าก่อนครับ แม่ค้ามาแล้ว ครับ ซุมนึงครับ สีแดงก็มีอีก ปลาไนสีส้มครับ สีเหลืองครับพี่น้องนี่ นี่ครับ 3 โลนี่พี่น้องนี่ ตัวใหญ่ครับ ปลาไนเหลืองครับ ปลาไนเหลือง เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย พี่น้องเด้ ไปขายนำกันครับ
ออกตัวเพียแกงเรื่องเพีย
เนี่ย
บ่แม่นพี่นะ
เกิดก่อนปีเดียวนั่นล่ะ
เวลาต้นเป็นน้องกู 6 ปีอะ
โอ้ 6 ปี
ว้าว ถามแม่ถามกันเลยได้นี่
ฝ่าพาหัวเด้อสิหน่อย
เป็น
รุ่นนี้พ่อหนึ่งน่ะ
เป็น 4 ปี
อันนี้ 4 ปี
นั่นน่ะ หมอนั่นน่ะ
โอ้ ย้อนรู้เหรอ
บ่ได้ว่ามึงนี่ เออ มึงก็สิเป็นน้องกูปีหนึ่งเนี่ย คือซ้ำกันสมุ
10 เดือนแล้วนะ
เจ็ดโต
เออ
เอาปลาไปลาบไว้
นี่ตัวแดงอีกเยอะ
แม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นเหมาเบิดซั่น โอ้ เหมาอย่างนี้เนาะ เหมาเบิด
ซื้อแม่ค้าอีกราคาหนึ่งนี่บัดนี้
แม่น
<laughs> ร้อย
แม่น เอามาสั่งโลดนะ เอามาสั่ง
ร้อยผู้เดียวบัดนี้ เราขายให้เจ้าน่ะ
แม่น บ่ได้ซื้อนำเพิ่นนี่เนี่ย ซื้อนำดอน
ซื้อนำเฮาเด้ เฮาซื้อเอาเลยดิเนี่ย
ซื้อตอนไหนเพิ่นได้สั่งน่ะ
เอา เหมาเบิดแล้วได้เฮ็ดไหนเนี่ย เอาสิ อันนี้โล 2 โลกว่า
โอ้ ตัวบ่ได้หา บ่ซื้อนำเลย บ่เอาดอกซั่นน่ะ เอาไปเบิดโลด
เอาเบิด เอาเบิด
เอาเจ้าก็เอาตัว เจ้า
บ่ ไปซื้อตัวแม่ค้าอีกบ่ได้ไหม
บ่แม่น เจ้าจะเอา เจ้าเอาไปกิน
2 โลเลย 2 โล
ปันกันจักตัวเนี่ย
เอาออก เอาอันนี้มื้อนี้ก็ใส่
สั่งทีละ
สั่งสิ สั่งอะ อันนี้
บ่เคยเห็นหน้า
แต่ว่าส่วนมากอะมีแต่ผู้ชายเนาะ ของ
เออ ข้อยก็เคยลงโบมันบ่อน ข้อยอยู่ลงโบมันบ่อน
จักโลตัวนี้ใช่ป่ะ
กันเนาะ ลูกบูมก็ได้
ตาเสิร์ชเลยอาข้อย
แม่นแล้วบ่
ตาเสิร์ชขี้เมา
เออ
ได้ 22 โล 22 โล
1,600 26.
แม่ค้าเพิ่นเอาไปเรียบร้อย แม่ค้าประจำ
เอาไปถ่าย ไปถ่าย ไปถ่ายปลา
เอาไปละ
ใส่ พูน ต้องอันนี้ก่อนต่อ เออ
อ่าฮะ ไปส่ง เพิ่นไปเฮ็ดหยังกินเลยเนี่ย
ส่งขายยากเด้อปลานี่ บ่คือปลา ปลาแขกปลาหยังสิ มันส่งง่าย ร้านค้า
เรียบร้อยพี่น้อง คืนวันที่ 7 ครับ มื้อนี้ก็วันที่ 8 แล้วครับ มื้อแลงสิมาเบิ่งอีกพี่น้อง มาจอบอีกครับ คืนมาตั้งแต่ 3 ทุ่มอยู่ฮอดตี 4 ครับ หนาวหลาย ฮอดตี 4 ลมครับ เราก็ได้เงิน 2,000 2,200 ครับ คืนนี้ครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าว ด่อนคนโก้นำนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ